เคนะครับผมอยู่กับผมเลขคือนะครับผมวันนี้ผมก็จะมีการแข่งขันความเร็วนะ เป็นการแข่งขันความเร็วระหว่างเจ็ตเรกับเวบิ๊กนะครับผม เอ้ยไม่ใช่สิต้องบอกว่าเป็นการแข่งขัน ความเร็วนะครับ ระหว่าง Ultimate Jetray กับเวบิ๊กนะครับ รอบที่แล้วนะครับผมเจ็ตเรก็ได้แพ้เวบิ๊กไปนะ รอบนี้เราก็มาดูกันนะครับว่า Ultimate Jetray เนี่ยจะสามารถแก้แค้นเวบิ๊กได้หรือไม่นะครับผมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม ให้เอเลี่ยนทั้งสองฝ่ายเข้าจุดสตาร์ทนะครับผม เราจะเริ่มวิ่งกันใน สาม สอง หนึ่ง โอเคนะครับผมแล้วก็เริ่มวิ่งแล้วครับผมเริ่มเริ่มบินแล้วนะครับเจ็ตเลนะครับผม Ultimate เจ็ตเรก็ถึงบ้านถึงถึงบ้านสะพานแล้วถึงมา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 
เอาละครับเวบี้ก็เริ่มวิ่งแล้วนะครับผมวิ่งถึงสะพานแล้วนะครับผมถึงเส้นชัยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ
เออ นะครับ
ไม่
นะครับผมเจ็ตเลก็ถึงแล้วอ้าวติดติดกำแพงใสๆนะครับโอ้โห
คือ พูดอีกทีก็ถึงสะพานถึงเส้นชัยแล้วเรียบร้อยเลย นะครับ อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมพี่เวบิ๊กเราก็ยังเป็นโคตรสุดยอดเอเลี่ยนที่โคตรเร็วอยู่นะฮะ
อยู่ผิดฝั่งด้วย นะครับนี่ครับผมก็เป็นความเร็วของเจ็ตเลนะ โอเคนะฮะแล้วก็แปลงร่างกลับไปเลย
ไว้เจอกันคลิปต่อไป